อปุ่มเก่ากาตอนวดตอบวดแดนปอกหนึ่งหึงมาเยา้ามีไวซามูเซอก่อนหนึ่งเฮ็ดนาการมูเซอกูวันมันเตะเข่าเทินกาเซกากลงแห้วไว้แล่สั่งเตะไล่ตัวซัดมาป้อไล่มาเย้าก่อเอามาไข่กินเล่งต้องเฮ็ดไหนมาตเตะเียมือมันตึกหนุ่มหานต่อป้อเท้าแลสสำวามันเตะมีเงินป้อใส่ป้อใสเย้า,ยยาเซต้ามันก็ยังไปกึดลือนาการเป็นมูเซอมัน เลนั่นก้วยอ่ํากาพอมันหันแมนโตัวรัดมาคำเหี้วมันเหคอยอยู่อ่องออดอ่องออดเนื้อต้นไม้นั่นซึงมันเตะเฮ็ดทาง้มเซอเชื้อแหงนาเฮ็ดยิงโตัวชัดอันคำเหียวมันนั่นเสห้่วงโคอยู่อ่าม,มีกังใส่เอ็ดลูใส่อิด มีอยู่วันหนึ่งคิงมูเซอร์กอนั่นกกกกากางเห้วในเถินเหมือนเจึงหนังกูปอกแล่นังเสไปด้วยว่าเมื่อไหลเตมีตัวซัดมาขำเหวมันคิงมูเซอนังไปอยู่ตั้งหึงกออ่ำมีตัวซัดสั่งไล่นอนอิงตนไม่หรือเฮอหรือใส่มันเสไปไหวอยู่ ยามหนังนั้นในป่าเถินซ้อมหิมหอมมันนั่นเหมือนหางเย็นเงียวน่าหึงหึงน,นั่นนั้นสั่งเตมีล้มท้องปัดมาก,กํำหนึ่งเฮียไทยคิงมูเซอร์นอนรับก๋าอยู่ยาวมันรับก๋าหึงตันไรก่ออ่ำฮู้มันไรยินเสียงโต้ซัดหลังปั้นมาแหงหนาแหล่เฮียไทยมันแพดตื่นลงมาคิงมูเซอร์มืนตาตุวยก่อไรหันกวางแม่มนันโตหนึ่งมาคำเห้่วมัน กวางแม่ม่านตันนั่นห้อยอ่องออดอ่องออดเสห้องแสนอยู่กู่เข้ายา้ำคิงมูเซอ์เลยหันหนังนั้นมันส้มเซ์ใสแห้งหนากายหยอบยนหยอบยานอยู่กู่เข้ายา้ำซบมันก่อห้องโคอยู่งักงักกวางแม่ตันนั่นเต้นเต้นห้องห้องหึงตันตันเสไลขัดใส่ตายกว่าอยู่ยาว คิงมูเซอร์ก่อแนตกีเซอร์กเอากวางแม่ลงเหวมันเสขับขึงยาเนอร์กวางแม่ก้ำเหลวไว้เสเฮตเนอร์มันเย้ามันก่อหับเอาเนอร์กวางเข้าเมื่อในวนันซ่อมลอยตั้งเซอร์ใส่แล้ว้นในใส่ว่าเมื่อในเต้มักมีเย้าเกา่าขายเนอร์เมื่อในเต้แลบเตะลายเงินหลายเหมือนอยู่ป้อลาเงินมาเก่าเตะเอาเงินก่าซื้อเหลามากินให้ป้อเป๋ล้มต้องไม่ลู้ในอยู่ยาว เผื่อมันปอกมาถึงเฮิ้นมันก่อหังแฮีนหับเนอเร์ก่อไข่กําเหลวก้นวันเขาก่ออ่อนกันซื้อหั่นต่อป้อมมดมันสั่งเอาเงินอันไรมานั่นกว่าซื้อเรามากินต่อป้อมเมาเสไรนอนรับกว่าตีนาพักตูเฮิรนมันนั่นอยู่ยาว เผอกลางขึ้นลึกมาย้อนว่าเหมือนมีไผ่ก้อนหนึ่งมาปกมันลูกแล่เฮียไทยมันแพดตื่นลงมามันสั่งลูกนางเซไลายหันลุงเทาก้อนหนึ่งมาซุกอยู่ภายนามันลุงเทาก้อนนั่นยุกมือซีนาคิงมูเซ์เสลาดว่าไม่ไนใส่เมือกเรื่องเตยเย้าไม่ปันตั้งอย่าผืดโตซัดวันหนึ่งตั้งอย่าผืดนั่นเตยมาหาขึ้นโตไม่อยู่คิงมูเซอ์อ่ำหังเป็นหื้ห้องโคงง่างงาเซถทำกว่าขึ้นว่า ลุงลุงเปลี่ยนไพลลาย้อนกอบสังเลมาหาสุกยุงซ่อมลองเฮยดหากินก้นวันเขาลาลุงเท้านั่นสังลาดเซยงแขงแขงออกมาว่าเก่าเปลีย่ยนไพลไม่ใครหู้อยู่ห้าไม่ในอ่ำหู้ซักตีตายเย้าไม่ถูกหลีหู้ไหวเลยว่าเก่าเปลี่ยนเจ้าป่าเถินอันไม่กว่าเฮ็ดให้ตัวซัดม,ม้ามือในเออเตเอาในกว่าไม่อย่าเป๊เข้ากว่าลืบโตัวซัดในป่าเถินเกาแทงล้าละ ไม่ในเป็นก้นใส่เมกเลื่องนาอ่ำเมินก้นต่างก็ป้อไม่อ่ำยุ่มเกาเซย,ยังตึกเข้าก่าแทงอยู่เต้ไม่เตะไรหูลองเกาอยู่คิงมูเซอร์สั่งแทงว่ามันซ้ำกับไก่สังตั้งเซาป่าเทินลาเซาป่าเทินก็อ,อยู่ซ่อมเซาป่าเทินแล่เตะมาสุกยุงซ่อมก้นเฮ็ดสังลุงเท้านั่นสั่งว่าไม่ในขาเกนาป้นตีเยา้าเกาเตสั่งสอนไม่ให้ไม่หมอหูโตอยู่กกล้ ว่านันเซลุงเทานันกอยื่นมือมาหวีบคอคิงมูเซแหงแหงแหละคิงมูเซอ,ลเซอกลับกินใส่หนาอ่ำคำไล่เย,ย้าแหละสั่งออกเอ็นแห้งอีแปดมือคิงเทานั่นเซตินมันกว่าทิบหญ้าพักดูแห้งหนาแหละมันสั่งแพทย์ตื่นเซคู่ตโตว่ามันเป็นรองนอนผันกล้วยไหนเยา้า ลูกคืนนางเซห้องโคอยู่งกังกงักมันสั่งว่าอัโลอักย่องว่าเป็นรองนอนผันกล้วยลงในเฮียไทยใส่เก่าป่ออ่ำดีลงกว่ามือในเมาเฮียงหนาแลลาลีผันลงกว่าโยวานันเซมันก็ลูกกลางผักกลางเซกก่านอนขึ้นเหมือนเก่าอยู่ยาว งในเมืองแรงมาคิงมูเซอร์ยังไปไฮเมาลีแลออำไลกว่าลืบโตซัดมันนอนลือเฮ่ลือใส่เสกินเราอยู่ในเือนมันก้อยเฮ็ดนันเส่ข้าวยามป่วนกว่าสาวันคิงมูเซอร์ใส่เงินเซงหมดเยาแล่สั่งออกกว่าลืบโตซัดในเถินแทงปอกหนึ่งมันหางแหนเอาเหี้ยวอันดีลีกว่าซ่อมเห เผื่อกอดถึงในป่าเถือนเย้ามันโกฮังแหนกลางแห้วว่เหมือนเส้นหนังกูปอกใสแลตัวมันซ้ำกับแปยบไว้ตีต้นไม้แทงผังหนึ่งมันนั่งอิงต้นไม้เสนอนรับกอาหึงอยู่ตานตนยามนั่นมันไหลยินเสียงเหมือนล้มปั่นโอดท้องมาสู่มันแหล่สังเฮ็ดไทยมันแหวนแพทย์ตื่นลงกว่าเผื่อมันเหมือนตาตัวมันไหลหันสร้างพุงใหญ่พุงหนึ่งแลนซื้อลงมาสู่มัน มันโต๊กใสแห้งนาะสั่งแลไปาการาหนังปองเป็นไรกวยกาย่อนตั้งตก๊กสแรมันอําตั้นหูวา่าตั้งอันมันแลนกว่านั่นเป็นตั้งไหลเอากําหนังตินมันเตออนกว่า ku วยย่อนให้ไปายไลไว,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 ว้ไว้ k วยไว้กาหือกอยึงแค่นดีการนั่นเยวกวยนาอําอสังต่อเสงกําเกี่ยวมันโอนยาย่อนวา่ามันแลดกว่าคําแห้วอันมันกลังไว้นั่นขึ้นเสหอยต่องอดตองตอดอยู่เยา มันคัดใสห้องไฮกดมาซอยแถมตันไลก่อย้อนมันอยู่ในป่าเถินลึกหนาแลอัำมี่ไผมาซอยแถมมันลา้าลาย่าม,มือเหลวในมันแกเลียดอีสังายยาส่งอัำไรเย้าสั่งคัดใสเต็นแห้งแห้งก้อยหนายิ่งเต็นแห้งเสือกยิ่งแค้นหุดแห้งเขาติก๊กติ๊กแลกำเลินชุดมันก่อไลขัดใส่ตายกว่าย้อนแห้วมันขึ้นอยู่เยา้า แวันหนึ่งมาก้นวันเขามาหาพักหายเยินในเถินเซ่ไลมาทบหันตูตายคิงมูเซอควายต่องตอดต่องตอดอยู่ตีตนไม่นั่นแหละเขาสั่งออนกันว่าในเย้าหนออันเปินลัดว่าป้อปันตั้งอย่าผืดเปินกอตั้งอย่าผืดนั่นเตมาหาเฮาขึ้นไหนนั่น ควนวานเขาก็สั่งเอาตตายคิ่งมูเซอออกเฮวมาแล่ซอยกันเอาโตตายมั่นพังลินเยา้าตโตเสสั่งอ่อนกันเมื่อลัดในก้นลงปูกั้งในวานซ่อมหนังพิงทุ่งมีไว้นั่นอยู่เยาาออค้าเอาปุ่มเก่าๆเข้าคาไลยชุดเย้าก่าดินเย้าคาอยู่ดินเยเสเขายินส้มขอบใส่ถึงผู้เขามาถ่อมปันแห้งกูก็อยู่ขาอแค่นตัวอย่าไปลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ปันคล่องยูทูบคาเฮาให้คาเฮาเลยมีแหงใสสีเพชรเงาต้องกัดแหงใสกัมใหม่สุงกูก็คา